สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัมมี่มีนปิง ช่องนี้จัดทำขึ้นด้วยความชื่นชอบและเอ็นดูในตัวมีนปิง วันนี้มีโมเมนต์อะไรมาฝากนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ โมเมนต์วันนี้คือโพสอิท โพสใจ บอกสถานะมีนปิง ขอขอบคุณเจ้าของโพสอิททุกใบ ที่ทำให้เราเห็นโมเมนต์น่ารักของมีนปิง จากทรายเชียงใหม่ น้องปิงให้สถานะพี่มีนแค่ลุงหลาน ส่วนพี่มีนนั้นให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพี่น้องลุงหลานคนรัก และเน้นย้ำว่ารัก ทรายขอนแก่น โมเมนต์มารัวๆ มีโมเมนต์น่ารักอะไรบ้างนั้น มาดูกันเลยค่ะ ทรายขอนแก่น น้องปิงเลื่อนสถานะให้พี่มีนแล้ว เป็นทุกอย่าง พี่น้อง ลุงหลาน พ่อลูก และเป็นคนรักด้วย และสิ่งที่มีนปิงอยากทำร่วมกันในอนาคต การใช้ชีวิตร่วมกัน ไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน ทำธุรกิจร่วมกัน โอ้ย หวานเจี๊ยบ พี่มีนเคยโมโหหรือหงุดหงิดใส่น้องปิงไหม คำตอบจากน้องปิงคือไม่มี และเมื่อถามพี่มีน น้องปิงเคยงอแงไหม คำตอบคือ น้องมักงอแงตอนง่วง ตอนหิว ตอนงอน และตอนที่พี่มีนขัดใจ ที่ว่าไม่เคยงอนกัน ไม่จริงใช่ไหมลูก ใบนี้ก็น่ารัก ทั้งคู่ตอบเหมือนกันเลย คือเป็นทุกอย่างในชีวิต เป็นทั้งครอบครัวและก็พรหมลิขิตของกันและกัน น้องปิงไม่คิดเลย ตอบถูกทุกข้อ ส่วนใบนี้ก็น่ารัก พี่มีนมาเน้นย้ำว่ารักน้องปิงแบบไหน ที่สรุปได้ก็คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขเลย ลุงหลานชัดเจนหรือยัง น้องปิงมาตอบว่าชัดเจนแล้ว ของรักของหวงของทั้งคู่คล้ายๆกัน จะ19แล้วอยากเป็นพี่กฤษคำตอบจากน้องปิง น้องปิงจะ19แล้ว แต่พี่มีนก็อยากให้เป็นน้องปิงตลอดไป ใบนี้ก็น่ารัก ทั้งพี่มีนและน้องปิง ต่างก็บอกรักกัน และบอกรักมัมหมีด้วย พี่มีนชอบน้องปิงในเวอร์ชั่นไหน ชอบทั้ง3เวอร์ชั่น ทั้งปิง เฉินไหน และน้องกาย ขอพี่มีนให้น้องปิงได้ไหม ไม่ได้ น้องปิงต้องมาขอเอง ให้เรียกปิงว่าอะไรดีครับ พี่มีนตอบ เบบี ปกติพี่มีนจะเรียกแทนน้องปิงว่าน้องปิง ส่วนน้องปิงเรียกพี่มีนว่าพี่มีน มีน เตง น้องปิงน่ารักที่สุดตอนไหน พี่มีนตอบว่าตอนนอน เพราะไม่ดื้อ และพี่มีนหล่อที่สุดตอนไหน น้องปิงตอบว่าทุกตอน พี่มีนห่วงน้องปิงไหม คำตอบคือหวง น้องปิงห่วงพี่มีนไหม คำตอบคือหวง อันนี้ไม่แปลกใจ คนเป็นแฟนกันย่อมหวงกันเป็นธรรมดา โพสต์นี้ก็ตอบเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างบอกรักกัน และรักลูกมิชาด้วย น้องปิงคิดว่าใครดุที่สุด คำตอบคือพี่ทิว พี่มีนชอบน้องปิงเวอร์ชั่นพี่กฤษ3 ขวบและน้องปิง3 เซน ส่วนน้องปิงชอบตัวเองเวอร์ชั่นพี่กฤษ3 ขวบ มปปฟกจริงไหม พี่มีนตอบไม่บอก ส่วนน้องปิงใส่เครื่องหมายคำถามให้คิดเอง คำถามนี้คำตอบก็อยู่ในโพสอิทนั่นแหละค่ะ ขนาดอ่านในโพสอิทยังรู้ว่าเขาคลั่งรักขนาดไหน เขาคือคนสำคัญของกันและกัน การกระทำของทั้งคู่ก็ชัดเจนมาตลอดว่าเป็นแฟนกัน โพสอิทโพสใจขอนแก่น ความสัมพันธ์ทั้งคู่ยิ่งชัดเจนและหวานมากยิ่งขึ้น
ครับถ่ายรูปร่วมกัน
โอเคมา นั่นแหละ เดี๋ยวให้เพื่อน AirDrop ให้